ตอนบ่ายปลายเดือน3กองวัวต่างขนสินค้าของนายห้อยหนุ่มสร้างอุ่นเปิงได้เดินทางไปหยุดพักแรมที่ริมห้วยใกล้หมู่บ้านกะเรียงลอทะขี่เวลาประมาณ16นาฬิกาเศษเขาได้เห็นชาวบ้านกลุ่มใหญ่วิ่งบ้างเดินบ้างตามกันเข้าไปในป่าอย่างรีบร้อนและมีบางคนกำลังร้องไห้ได้วยความเสียใจในายห้อยหนุ่มสงสัย จึงเอ่ยทักทายและไต่ถามพวกเขาขึ้นว่าโอ้มือโชเปอร์สวัสดีท่านทั้งหลายพวกท่านจะไปไหนและทำไมพี่สาวคนนั้นจึงร้องไห้โอ้มือโชเปอร์ในห้อยหมู่เฮากำลังจะไปตามหาคนหายแม่หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านของเฮาถูกผีจับซ่อนส่วนคนที่ห้องไห้นั่นก็คือแม่ของหญิงคนนั้นชายชาวบ้านคนหนึ่งบอกเล่า ด้วยน้ำเสียงและสีหน้าวิตกกังวลผีอะไรหรือที่จับคนไปซ่อนสร้างอุ่นเปิงถามด้วยความแปลกใจผีปลาในห้อยมันเคยจับคนในหมู่บ้านไปซ่อนหลายหนแล้วหมู่เฮากำลังจะไปช่วยกันตามหาชาวบ้านคนนั้นบอกแล้วรีบเดินตามคนอื่นๆไปอย่างรวดเร็วในหอยหนุ่มรู้สึกแปลกใจเมื่อได้ฟังเรื่องราวลี้ลับ ของพูดผีจับซ่อนเรื่องอย่างนี้เขาเคยได้ยินและเคยได้เห็นหากเป็นจริงและแก้ไขไม่ทันอาจจะเกิดอันตรายถึงตายทีเดียวด้วยความเมตตาเห็นใจต่อชะตากรรมนายห้อยหนุ่มจึงได้ตามไปสังเกตการและช่วยค้นหาจุดเกิดเหตุเป็นป่าละมะริมห้วยเพื่อนและน้องชายของหนอยาหญิงสาวคนที่หายไปเล่าว่า ขณะที่กำลังเดินหาเก็บผักป่าด้วยกันนั้นจูจ่ๆก็ได้ยินเสียงหนอยาร้องไวายยังตกอก,อกตกใจพอหันไปมองก็ไม่เห็นแล้วและเสียงร้องของเธอก็เงียบหายไปเพื่อนหญิงและน้องชายตะโกนเรียกช่วยกันค้นหาแต่ไม่เจอนนอยาหายตัวไปอย่างไรร่องรอยจึงรีบพากันวิ่งกลับไปบอกให้พ่อแม่และญาติได้รับรู้ ผีจับซ่อนต้องถูกผีจับซ่อนอีกแล้วชาวลอทะขี่รู้ได้ทันทีเพราะเหตุการณ์ลึกลับนี้เกิดมาหลายครั้งแล้วเร็วๆช่วยกันค้นหาพ่อลุงหัวหน้าบ้านสั่งการกระจายกำลังกันออกไปนอย่านอย่าหลายคนตะโกนและบางคนก็เคาะไม้เกิดเป็นเสียงดังไม่ได้เดินหลงเข้าไปในป่าลึกหรือ สางอุนเปิงถามลุงหัวหน้าบ้านซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าไม่รอกไหนห้อยแถวนี้หมูเหาชาวบ้านเดินกันจนชินไม่มีใครหลงนางนอยาต้องถูกผีจับซ่อนแน่นอนเมื่อตามหากันอยู่พักใหญ่ไม่เจอชาวบ้านจึงกลับมารวมกันแล้วให้หมอผีทำพิธีเข้าส่งติดต่อกับผีตามความเชื่อหมอผีจุดธูปดอกหนึ่ง ปักลงดินแล้วนั่งขัดสมาธิบริกรรมมนครู่เดียวเท่านั้นก็มีอาการสั่นเทิมตัวโยกไปโยกมาดวงตาเบิกโพลงมีแววดุดันน่ากลัวขึ้นมาทันทีผีเข้าแล้วผีเข้าแล้วหลายคนที่รุมดูอยู่อุทานร้องแม่ของหนอยาหญิงสาวคนที่หายไปหญิงละล่ำละลักถามผีขึ้นว่าท่านผีได้โปรดเมตตาเถอะ ท่านจับลูกสาวของเฮาไปซ่อนไว้ที่ไหนผีในร่างคนทรงหัวเราะเสียงดังแล้วตอบว่าใช่ข้าจับมันไว้แล้วหากสูอยากได้ลูกสาวคืนก็ต้องเชือดควายหรือว่าวัวมาให้ข้ากินก่อนตะวันตกดินหากไม่ทำตามลูกสาวของสูจะต้องตายพรุ่งนี้เช้าเตรียมตัวรับสพของมันได้เลยเสียงค่มขู่ของผี ทำให้ทุกคนสะดุงแม่ของหน่อยาร้องไห้โหวิงวอนผีขึ้นอีกว่าท่านผีได้โปรดเห็นใจเขาเป็นคนจนเขาไม่มีเงินซื้อควายวัวควายเป็นของหายากมีราคาแพงนักไม่ต้องมาต่อร้องกับข้าข้าพูดคำไหนก็ต้องคำนั้นหากไม่ทำตามลูกสาวของสูงก็ต้องตายไม่เชื่อก็จงคอยดูเจ้าพูดผีสำทับแล้ว หัวเราะลั่นแล้วออกจากร่างคนส่งไปท่ามกลางสายตาที่ตื่นตระนกของชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วยด้วยช่วยลูกสาวเฮาด้วยเฮาเฮาไม่มีเงินซื้อควายแม่ของหนอยาวิงวอนภูมิายน้ำตาหัวหน้าบ้านและเพื่อนบ้านก็ต่างพากันเงียบไม่รู้จะทำประการใดเพราะผีตนนี้มันดุร้ายจับคนไปซ่อน เพื่อแรกกับวัวควายมาสี่หนแล้วรายแรกญาติไม่เชื่อไม่ทำตามคนที่ถูกผีจับซ่อนจึงต้องตายอย่างหน้าอนาถพบศพตอนรุ่งเช้าตามคําขู่ของผีดังนั้นอีกสามรายต่อมาจึงไม่มีใครกล้าบิดพลิ้วหาวัวควายมาเชื่อดเส้นสวงผีตามที่มันต้องการมันจึงปล่อยตัวให้เดินโซซัดโซเซออกมา แล้วจะทำยังไงหากไม่ทำตามนางนอยาต้องตายแน่น่าสงสารเหลือเกินหัวหน้าบ้านและชาวบ้านปรึกษากันด้วยความทุกข์ร้อนเพราะช่วงสองเดือนที่ผ่านมาต้องเชือดควายวัวเส้นผีไปแล้วถึงสามตัวและหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่นานควายวัวจะต้องหมดไปจากหมู่บ้านไม่มีทำไร่ไถนาทุกคน ยิ่งอัดอั้นตันใจหน้าดำคร่ำเครียดไปตามๆกันโทอเอ้ยเวรกรรมอะไรของหมูเฮาหนออยากจนแล้วก็ยังไม่พอยังต้องมาถูกพูดผีเบียดเบียนอีกชาวบ้านพากันคร่ำครวญด้วยความทุกข์ระทมใจนายห้อยหนุ่มสางอุ่นเปิงซึ่งเมื่อได้เห็นและรับรู้ก็าบังเกิดความสงสารเวทนายิ่งนักเขาเดินเลี่ยงออกจากกลุ่มชาวบ้าน ไปยืนอยู่ตามลำพังสำรวมจิตให้เป็นฌานแล้วมองสำรวจไปในป่าบริเวณนั้นไม่ช้าก็ได้เห็นภาพเจ้าพูดผีป่าตนหนึ่งยืนกอดอกพีนคนต้นไม้ยิ้มเย้ยหยันบนพื้นดินเบื้องหน้าของมันมีร่างของหญิงสาวชาวกะเรี่ยงสวมชุดขาวนอนนิ่งหายใจรวยรินอยู่ไม่รู้สึกตัวนายห้อยหนุ่มจึงรู้ทันทีว่าเจ้าพูดผีนั่น มันสะกดหญิงสาวให้หลับไหลและใช้มนบังตาให้คนตามหามองไม่เห็นทั้งๆท,ที่คนที่สูญหายก็นอนอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเองเมื่อเห็นดังนั้นแล้วเขาไม่อาจจะทนนิ่งดูดายต่อไปได้จึงเดินกลับไปบอกหญิงผู้เป็นแม่ของคนที่สูญหายขึ้นว่าพี่สาวอย่าเสียใจไปเลยเรารู้แล้วว่าเจ้าผีนั่นมันจับลูกสาวของท่านไปไว้ที่ไหน เดี๋ยวเราจะไปนำเธอออกมาให้เดี๋ยวนี้จงหยุดร้องไห้เธอคำพูดบอกของนายห้อยหนุ่มทำให้ทุกคนตะลึงอุทานด้วยความประหลาดใจอ๋อนายฮ้อยท่านพูดจริงหรือท่านโหดได้อย่างไรแต่นายห้อยหนุ่มไม่ตอบเขาหันกลับก้าวเดินไปยังโคนไม้ใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งมีพุ่มละมาะไม้เรียงรายอยู่โดยรอบเขา เดินใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปแล้วหยุดจ้องพลางร้องบอกด้วยเสียงที่เฉียบขาดขึ้นว่านี่เจ้าพูดผีข้าเห็นเจ้าแล้วเจ้าสะกดผู้คนแล้วจับซ่อนบางตาข้าจะมาเอาคืนเจ้าจงไปเสียการเบียดเบียนมุ่งร้ายเช่นนี้เป็นความชั่วน่าละอายเสียงของนายห้อยหนุ่มดังชัดท่ามกลางสายตาที่พิศวงของชาวบ้านทุกคนซึ่งมองอย่างงวยงง เพราะไม่มีใครมองเห็นเจ้าพูดผีตนนั้นเลยเห็นแต่นายห้อยหนุ่มยืนพูดอยู่เพียงคนเดียวเจ้าพูดผีตนนั้นผวาถาลึงตาใสย,ยังโกรธจัดมันท่งภาษาใจพูดตะคอกขึ้นว่าอ๋อเจ้านายห้อยสูมองเห็นข้าเหรอเก่งจริงนะแต่อย่าเสือกมายุ่งเรื่องของขา้าไม่เช่นนั้นสูจะต้องเดือดร้อนจงกลับไปข้าไม่ไปข้าจะช่วยผู้หญิงคนนี้ เจ้านั่นแหละจงไปเสียเจ้าพูดผีนายห้อยหนุ่มตะโกนกลับเตรียมพร้อมต่อสู้เมื่อเห็นว่ามันย่างสามขุมเข้ามาอย่างมุ่งร้ายผู้คนที่ยืนดูอยู่เห็นนายห้อยหนุ่มปลดดาบออกจากบ่ามากำกระชับมั่นแล้วฉับพลันนั้นเขาเงื้อขึ้นสุดแขนแล้วฟาดไปสองสามหนติดกันอย่างแรงบัดดนั้นก็บังเกิดเสียงลี้ลับร้องดังโอ้ยแสดงถึงความเจ็บปวด และพุ่มไม้สันสะบัดคล้ายมีใครบางคนล้มลงไปปะทะแต่ไม่มีใครมองเห็นนอกจากนายห้อยหนุ่มเพียงคนเดียวไปจงไปเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกหากขืนยังดื้อดึงขา้าจะฟันให้เป็นผีคอขาดหากไม่เชื่อก็จงลองดูนายห้อยหนุ่มตวาดซ้ำเจ้าพูดผีถอยกรูดลุกขึ้นส่วนเซขบเขี้ยวเขียวฟันจ้องมองอย่างพยาบาทมันพูดขึ้นว่า เจ้าไหนห้อยจำไว้เจ้าไม่มีทางช่วยนางผู้หญิงคนนี้ได้ข้าสะกดมันแล้วพรุ่งนี้เช้าตะวันขึ้นเมื่อใดมันจะต้องตายส่วนเจ้าก็จงคอยรับผลของการกระทำเจ้าพูดผีกล่าวอาฆาตแล้วเดินส่วนเซลับหายไปในป่าบริเวณนั้นนายห้อยหนุ่มเก็บดาบสะพายบ่าตามเดิมแล้วเดินไปยังร่างของหญิงสาวที่นอนสลบสลายบริกรรมอาคมถอนสะกด ซึ่งท่านหลวงพ่อครูบาถูนะเคยสั่งสอนไว้เป่าพ่วงลงไปเพียงหนเดียวเท่านั้นชาวบ้านทุกคนที่ยืนมุงอยู่ต่างพากันเสะดุ้งอุทานอย่างไม่เชื่อในสายตาหนอยยาหนอยยาอยู่นั่นโอ้เป็นไปได้ยังไงนอนอยู่ตรงนี้แต่ทำไมหมูเหามองไม่เห็นแม่ของหน่อยยาทลาเข้าไปกอดประคองร่างลูกสาวให้ลุกยืนขึ้น ต่างคนต่างร้องไห้ดีใจท่ามกลางความตื่นเต้นและพิศวงของชาวบ้านทุกๆคนตบลือขอบคุณท่านนายห้อยที่เมตตาช่วยเหลือลูกสาวของเฮาหากไม่ได้ท่านช่วยลูกสาวเฮาคงต้องตกเป็นเหยื่อผีจับซ่อนแล้วแม่ของหญิงสาวพูดขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจในายห้อยหนุ่มยิ้มให้และพูดบอกอีกว่าปลอดภัยแล้วละ จงกลับเข้าบ้านกันเถอะอย่าอยู่ที่นี่เพราะเจ้าพูดผีนั่นมันอาจจะหวนกลับมาทำอันตรายได้บอกแล้วต่างรีบออกจากป่าบริเวณนั้นในขณะที่ดวงตะวันอัดสดงความมืดและม่านหมอกโรยตัวปกคลุมนายห้อยหนุ่มเดินไปที่ค่ายพักแรมชายห้วยเมื่อไปถึงใจโผก,ก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาหาแล้วพูดบอกวิท่าทางที่ตกใจว่านายห้อย เจ้าอ่องเล็กกับเจ้าคำแปลงหายไปไหนก็อ่ำหูหออกตามหากระจนทั่วแต่ไม่เจอเลยนายห้อยหนุ่มสสดุ้งย้อนถามว่าหาทั่วแล้วหรือหายไปได้อย่างไรก็อ่ำหูนายห้อยมันสองคนพาวัวไปกินน้ำวัวกลับมาครบแล้วแต่มันสองคนหายไปทางอุ่นเปิงพอได้ฟังก็นึกรู้ขึ้นทันทีว่าการที่จูจ่ คนของตนหายไปเช่นนี้คงจะต้องเกิดจากฝีมือของเจ้าพูดผีจับซ่อนตนนั้นอย่างแน่นอนมันคงโกรธแค้นที่เขาขัดขวางและตีมันด้วยดาบลงอาคมเขานึกรู้แล้วจึงได้ร้องบอกคนที่เหลืออยู่ว่าใจโพตาอินตะไปกับข้าคนอื่นๆเฝ้าอยู่ที่นี่ข้าจะรีบไปช่วยองเล็กกับคำแปงก่อนที่มันจะเป็นอันตรายพูดสั่งแล้ว ยืนหันหน้าเข้าไปในด,ดงไม้มืดสำรวมจิตเพ่งตรวจดูด้วยพลังแห่งฌานอาคมอันเชี่ยวชาญจากนั้นหันมาทางใจโพกับตาอินตะบอกขึ้นอีกว่าเตรียมคบไฟข้ารู้แล้วว่าเจ้าสองคนนั่นอยู่ที่ไหนไปรีบไปช่วยกันขณะนั้นแม้เป็นเวลาเพียงทุ่มเสร็ศษแต่ก็คล้ายดึกสงัดเพราะเป็นช่วงฤดูหนาวมืดเร็วและหมอกลงหนา ป่าจึงมืดมนเยือกเย็นวังเวงนายห้อยหนุ่มก้าวเดินนำไปในป่าที่มีเพียงแสงคบไฟสองดวงสองทางเดินไปเดินไปพักใหญ่ก็ไปถึงดงไม้และมีโขดหินมหึมาสองก้อนตั้งตระงานอยู่ใกล้ๆกันในายห้อยหนุ่มหยุดจ้องมองไปที่โขดหินแล้วร้องว่าเจ้าพูดผีจงเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้ข้ารู้นะ ว่าเจ้าจับคนของข้ามาซ่อนไว้ที่นี่ข้าจะมาเอาคนของข้าคืนจงปรากฏตัวออกมาเสียงของเขาดังก้องไปในความมืดแล้วในบัดนนั้นภาพร้ายลึกลับของผู้ผีสองตนก็ก้าวออกมาจากโขดหินตนหนึ่งเป็นผีผู้ชายในห้อยหนุ่มเคยเห็นมันแล้วเมื่อตอนบ่ายใกล้คำ่ำส่วนอีกตนเป็นผีผู้หญิงผมยาวหน้าตาดุร้ายพอๆกัน มันสองตนคงเป็นคู่หากินด้วยกันมันทั้งสองปรากฏตัวพร้อมด้วยอาวุธในมือคือดาบยาววาววับอ๋อมาแล้วเหรอเจ้านายห้อยข้าก็นึกแล้วว่าสูจะต้องมาข้าก็รอคอยอยู่เหมือนกันคืนนี้จะเป็นวันตายของสูและบริวารข้าจะไม่ไว้ชีวิตเลยยงเตรียมตัวตายเอถอะจค่พูดผีผู้ชายคมคู่แล้ว ยกดาบในมือขึ้นกวัดแกว่งส่วนผีผู้หญิงก็ทำท่าเหมือนกันขยับดาบในมือไปมาสะท้อนกับแสงไฟเห็นเป็นประกายวาววับจ้องมาอย่างจะกินเลือดกินเนื้อแล้วฉับพลันพอพวกมันแกว่งดาบลมป่าลึกลับก็พัดกระโชกเกิดเป็นพายุพัดอู้อู้วีดวิวจนยอดไม้สะบัดโอนเอ็นเงาร่างของพวกมันค่อยๆยืดตัวสูงขึ้นสูงขึ้น กลายเป็นอสุรกายที่ดุร้ายสูงใหญ่กว่าคนธรรมดาถึงสองสามเท่าดวงตาลุกวาวกรอกลิ้งไปมาหน้าสะพรึงกลัวแล้วกระแสลมอันเกิดจากอาถรรพ์ก็พุ่งวูบวูบจนครบไฟในมือของจ่ายโพและตาอินตะพลิ้วไหวริบรีในห้อยไฟจะดับแล้วไฟจะดับแล้วจโพตะโกนไม่ทันขาดคำไฟก็ดับวับ ทำให้ป่าบริเวณนั้นมืดลงจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยพูดผีสองตนหัวเราะลั่นประสานเสียงเยาะเย้ยเจ้าผีผู้ชายคููสัมทับว่าเจ้าไหนหอ้อยจงเตรียมตัวตายจงเตรียมตัวตายแต่สร้างอุ่นเปิงไม่หวั่นไหวเขาซัดต่อไฟอาคมขึ้นฟ้าฝูงต่อไฟอาคมนับร้อยแต่และตัวโตวขนาดนิ้วหัวแม่มือบินพลูวนเวียนสว่างวาบวาบ ไปทั่วบริเวณราวกับแสงดาวลอยขจัดความมืดมนให้หายไปสว่างสวัยกว่าคบเพลิงหลายเท่าเจ้าพูดผีข้าให้โอกาสเจ้าทั้งสองจงหยุดการทําชั่วจงอย่าจับผู้คนซ่อนบังตาเพื่อคมคูแลกด้วยชีวิตวัวควายและจงหยุดการทําลายชีวิตของคนที่ไม่มีวัวควายมาเส้นสวงบูชาเจ้าหากเจ้าสาบานสัญญาว่าจะเลิก ข้าจะปล่อยเจ้าไปไม่ลงโทษเจ้านายห้อยหนุ่มพูดบอกให้โอกาสมันทั้งสองตนด้วยความเมตตาแต่มันทั้งสองกลับหัวเราะกันพูดตะคอกกลับด้วยเสียงที่ดูหมิ่นดูแคลนขึ้นว่าเจ้านายห้อยเจ้านี่เก่งจริงนะเสกไฟให้ลอยวนเวียนไปมาได้แล้วยังบังอาจมาคมคู่คาทั้งสองเอาละ่ะเจ้าจงคอยดูว่าอาคมของสูงกับของข้าใครจะแรงกว่ากันคอยดูนะ ข้าจะดับไฟดวงเล็กๆของสูให้ปลิวหายไปเดี๋ววนี้แล้วจะฆ่าพวกสูให้ตายตกตามกันไปเจ้าพูดผีพูดแล้วหัวเราะอย่างลำพองมันไม่รู้ว่าลูกไฟนับร้อยที่ลอยวนเวียนอยู่นั่นไม่ใช่ลูกไฟธรรมดาแต่มันเป็นฝูงต่อไฟอาคมซึ่งมีพลังอันเกิดจากอำนาจแห่งเตโชกสินชาญซึ่งอาคมอาถรนมนดำทั้งปวงไม่อาจจะต้านทานได้เลย เจ้าพูดผีร้ายทรนงตนกระทืบเท้ากวัดแกวงดาบเกิดเป็นลมพายุพัดกระหน่ำดังอื้ออึงขึ้นมาอีกคนนายห้อยหนุ่มเห็นเช่นนั้นก็สั่งเวทใจให้โอกาสมันแล้วแต่มันไม่ยอมรับเขายึงตัดสินใจสั่งฝูงต่อไฟอาคมของตนขึ้นว่าต่อไฟอาคมเออยจงต่อยตีและทำลายอาถรรพ์ของเจ้าพูดผีจับซ่อนทั้งสองตนนี้ให้เข็ดลบับอย่าให้พวกมัน ทำร้ายผู้คนได้อีกต่อไปจงกำจัดมันจงกำจัดมันสิ้นเสียงสั่งฝูงต่อไฟอาคมซึ่งบินวนเวียนรอทีอยู่ก็พุ่งวูบวูบเข้าจู่โจมตีด้วยพิษร้ายพูดผีสองตนพัง,งะสะดุ้งเฮือกส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดล้มลงดิ้นทุรนทุรายอยู่กลางดินดาบคมในมือสิ้นอิทธิฤทธิ์หายวับร่างที่ดำทะมึนสูงใหญ่เห็นอยู่เมื่อครู่ เล็กลงเล็กลงเหลือขนาดเท่าคนธรรมดาและส่งเสียงร้องครวญครางขอชีวิตเสียงโหยหวนลั่นไปโอ้ยโอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วได้โปรดเธอไว้ชีวิตด้วยเขาขอสาบานสัญญาว่านับแต่นี้จะเลิกเบียดเบียนชีวิตผู้คนเสียงเจ้าผีผู้ชายละล่ำละละักวิงวอนส่วนผีผู้หญิงก็ร้องกรี๊ด ดิ้นไปดิ้นมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวเช่นกันนายห้อยหนุ่มครั้นเห็นว่ามันลดมานะทิฐิยอมสัญญาสาบานแล้วจึงเมตตาเรียกต่อไฟอาคมกลับคืนแล้วกล่าวกำชับว่าเจ้าพูดผีจับซ่อนข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าเจ้าจงพากันไปและจงอย่าคิดทำร้ายผู้คนอีกอาถรนของพวกเจ้าไม่มีแล้วจงรู้ไว้จงกลับตัวกลับใจทำแต่ความดี เพื่อให้บาปของพวกเจ้าได้บรรเทาเบาบางจะได้หลุดพ้นจากความเป็นอสุรกายพูดผีสองตนมอบกราบประหลกประหลกอย่างกลัวเกรงสำนึกขอบคุณขอบคุณท่านผู้เมตตาเขาขอสัญญาว่าจะทำตามคำสั่งสอนของท่านเขาเขาจะไปแล้วเขาจะไปเดี๋ยวนี้พูดบอกแล้วมันก็พากันยันตัวลุกขึ้น เดินส่วนเซตามกันเข้าไปในหมู่แมกไม้และม่านหมอกที่มืดมนนายห้อยหนุ่มหันมาทางใจโพซึ่งยืนอยู่ข้างหลังแล้วบอกว่าใจาโพเรียกหาสองคนนั่นสิมนสะกดผีจับซ่อนหมดไปแล้วจะได้กลับไปค่ายพักแรมกันใจโพพอได้ฟังจึงร้องขึ้นว่าอองเล็กคำแปลงอยู่ไหนในห้อยมาตามแล้วจองออกมา ตาอินตะก็ช่วยกันร้องเรียกจนเสียงดังลั่นไปแล้วครู่เดียวก็ได้เห็นคนทั้งสองวิ่งตามกันออกมาจากเงามืดหลังโขดหินแล้วพูดอย่างตกใจว่าเขาอยู่ไหนเขามาที่นี่ได้ยังไงแกสองคนถูกผีจับซ่อนแต่ปลอดภัยแล้วไม่ต้องกลัวไปกลับไปด้วยกันนายห้อยหนุ่มบอกปลอบโยนคนของตนด้วยความเมตตา พลางเดินนำไปจนกระทั่งถึงค่ายพักแรมเหตุการณ์ร้ายในคืนนั้นยุติลงด้วยดีรุ่งเช้าพอฟ้าสางชาวบ้านลอทะขีต่างพากันนำอาหารกล้วยส้มและน้ำพึ่งหว,นหวานๆมามอบให้ซางอุนเปิงเป็นจำนวนมากพร้อมกับกล่าวว่าตับหรือในห้อยขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือและขับไล่พูดผีร้ายให้หนีไป ไม่เป็นไรท่านทั้งหลายเราดีใจที่ได้ช่วยเหลือพวกท่านนับแต่น,นี้ต่อไปเจ้าพูดผีนั่นมันจะไม่กลับมาอีกมันหมดอาถรรพ์แล้วขอให้พวกท่านจงอย่ากลัวขอบคุณที่นำอาหารผลไม้และน้ำพึ่งมาให้ขอให้พวกท่านจงอยู่ดีมีความสุขกันทุกๆคนนายห้อยหนุ่มสางอุ่นเปิงพูดบอกลาแล้วเคลื่อนกองวัวต่างออกจากริมห้วย ค่อยๆเดินห่างออกไปตามเส้นทางในแดนดงชาวกเกรียงบ้านลอทะขีต่างร้องตามหลังด้วยความรักความอาลัยว่าในห้อยขอบคุณกลับมาอีกนะหมู่เขาจะคอยการกลับมาของท่านเสมอเสียงร้องอำลาของชาวบ้านดังก้องสะท้อนเป็นกระแสเสียงแห่งความสำนึกกตันอยู่ทราบส้ง ใจ